สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Most News นะคะ เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับเราสองคนค่ะ ดิฉันแนนณรดาก่อสุวรรณค่ะ
และดิฉันปิ่นปราศัยแตงเที่ยงค่ะ
เรื่องราวในแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมนั้นเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะคะ แต่ สี่ เรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ในช่วงของ MOST UPDATE ค่ะ เรื่องแรกค่ะ ทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติมีการขานรับปีแห่งแสงสากลนะคะ พร้อมกับมีการปรับโฉมนิทรรศการและก็กิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์ชุดใหม่ เตรียมความพร้อมในการที่จะเปิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ รวมไปถึงนะคะความร่วมมือของสองหน่วยงานสำคัญค่ะ อย่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติค่ะ พร้อมที่จะมีการผลิตกำลังคนให้ตอบรับและก็ขานรับกับระบบขนส่งทางรางนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมีในเรื่องราวของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ได้ติดต่อกับมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ให้มาร่วมพัฒนาหลักสูตรของวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เพื่อมุ่งหวังให้เด็กคิดและวิเคราะห์เป็นนะคะ นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ เป็นการประชุมวิชาการนำเสนอผลงานวิจัยระดับบัณฑิตศึกษา ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
เรื่องราวแบบนี้น่าสนใจมากๆนะคะ พร้อมติดตามชมได้ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะคาราวานวิทยาศาสตร์นั้นโดยการจัดขึ้นขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติมีการจัดทำขึ้นทุกๆปีนะคะ แต่ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่พิเศษอีกหนึ่งปีค่ะ เพราะว่าทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวช ได้มีความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาทั่วประเทศค่ะ จัดกิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์อพวช เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับน้องๆเยาวชนในระดับภูมิภาคทั่วประเทศ ได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างสนุกสนาน ผ่านนิทรรศการและก็กิจกรรมวิทยาศาสตร์มากมายนะคะ พร้อมกับพิเศษสุดค่ะ ปรับรูปโฉมใหม่นะคะ รับปีแห่งแสงสากล สองพันสิบห้า กับนิทรรศการแสงและห้องทดลองเคลื่อนที่ที่มีชื่อว่าค้นฟ้าคว้ารุ่ง เริ่มต้นที่เดือนมิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ คุณสาครชนะไพฑูรย์รองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรืออพวช เปิดเผยว่า อพวช เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจหลักในการสร้างความรู้ความเข้าใจทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไป สำหรับกิจกรรมที่ยกขบวนมาเปิดโลกการเรียนรู้ในคาราวานวิทยาศาสตร์ อพวช ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระยะที่ สอง นั้น เพื่อให้สอดคล้องกับปีแสงสากล สองพันสิบห้า ซึ่งประกาศขึ้นโดยองค์การยูเนสโก ทาง อพวช จึงมีการเสริมนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับความรู้เรื่องแสงเข้ามาเพิ่มเติมอาทิ นิทรรศการแสงที่จะพาเราไปรู้จักประวัติการค้นพบแสงของนักวิทยาศาสตร์ รวมถึงคุณสมบัติ ความมหัศจรรย์ และการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ส่วนห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ได้มีการพัฒนาการทดลองเรื่อง ค้นฟ้าคว้ารุ้ง เรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์กับแสงสี ค้นหาคำตอบว่ารุ้งเกิดขึ้นได้อย่างไร ทดลองและประดิษฐ์รุ้งทำมือนำกลับไปที่บ้านได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการเคลื่อนที่เกี่ยวกับพื้นฐานวิทยาศาสตร์ด้านกลศาสตร์ แม่เหล็กและไฟฟ้า การมองเห็นและประสาทรับรู้จำนวนกว่า หกสิบ ชิ้น กิจกรรมวิทยาศาสตร์สุดหรรษา สนุกคิดประดิษฐ์ทดลอง ท้าทายความสามารถ และจินตนาการผ่านกิจกรรมที่สร้างสรรค์ พร้อมกับตื่นตาตื่นใจไปกับการดูโดมดาวเคลื่อนที่ เพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้เรื่องดาว กลุ่มดาว การดูทิศทาง และตำแหน่งของเราบนพื้นโลกเทียบกับดวงดาวและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งนอกจากนี้ยังมีการแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ สิบสอง โดยกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะ เยาวชนรวมถึงผู้ที่สนใจสามารถจะมาร่วมเรียนรู้ และสนุกได้ฟรีตลอดทั้งวัน พร้อมกันนี้ค่ะยังมีการสัมมนาเชิงปฏิบัติการสำหรับคุณครูอาจารย์ถึง สาม หลักสูตร หลักสูตรที่ หนึ่ง จะเป็นเรื่องของพิพิธภัณฑ์กับ สเต็ม ศึกษาหรือ สเต็ม Education หลักสูตรที่ สอง เป็นเรื่องของการพัฒนาโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านธรรมชาติวิทยา และหลักสูตรที่ สาม จะเป็นเรื่องของกิจกรรมค้นหาความฝันเพาะพันธุ์นักวิทย์ เป็นการถ่ายทอดประสบการณ์จากบุคลากรในแวดวงวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ซึ่งตารางของคาราวานวิทยาศาสตร์ โดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินั้น จะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนยาวไปจนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ซึ่งทาง Most News ของเราก็จะมีการอัปเดตอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ อย่างเช่นวันที่ เก้าถึงสิบสอง มิถุนายนจะไปที่โรงเรียนมุกดาหาร ต่อเนื่องไปที่โรงเรียนอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เทศบาลแม่สอดจังหวัดตาก โรงเรียนสิงห์บุรี โรงเรียนประจินราษฎรอำรุง โรงเรียนตราดตระการคุณ โรงเรียนอำนาจพาณิชนุกูล จังหวัดกระบี่ และโรงเรียนสตรีพัทลุง สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เจ็ เก้า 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 ต่อหมายเลข สองหนึ่งศูนย์เก้า สองหนึ่งสองสาม หรือจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส เอ็ม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ ซึ่งในส่วนของตารางกิจกรรมต่างๆนั้น
ค่ะ
ในส่วนของ Most News ทั้งพี่แนนแล้วก็พี่ปิ่นจะมาอัปเดตให้น้องๆฟัง แล้วก็มีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมก่อนที่กิจกรรมจะเริ่มขึ้นกันอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ แล้วก็กิจกรรมต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการศึกษาเหมือนกันค่ะ กระทรวงศึกษาธิการนะคะได้จับมือกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้มาปรับปรุงวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ โดยการทบทวนถึงหลักการสอนนะคะ ปรับข้อเขียนนะคะให้เพิ่มขึ้น โดยที่ต้องไม่ลืมว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องมีการคิดวิเคราะห์ให้เป็นค่ะ หลังจากที่ โอ อี ซี ดี นะคะได้ประเมินเด็กไทยไว้ในอันดับที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่งอันดับเนี่ยอยู่หลังประเทศเวียดนามค่ะ นายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า จากการจัดอันดับโรงเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีที่สุดในโลกขององค์กรเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ โอ อี ซี ดี ได้วิเคราะห์ผ่านคะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของเด็กอายุ สิบห้า ปี ซึ่งประเทศไทยถูกจัดอยู่ในอันดับที่ สี่สิบเจ็ด จาก เจ็ดสิบหก ประเทศ ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงร่วมมือกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือ สสวท ติดต่อกับมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ให้เข้ามาร่วมพัฒนาหลักสูตรทั้งสองวิชานี้ให้มีความทันสมัยมากขึ้น โดยจะต้องตัดเรื่องที่ไม่จำเป็นออกจากหลักสูตรการเรียนการสอน เพิ่มความละเอียดของเนื้อหาในสิ่งที่ต้องเรียนรู้และมีความจำเป็น เพื่อสร้างความเข้าใจอย่างมั่นคง ขณะนี้ได้มีการติดต่อประสานงานเรียบร้อยแล้ว และคาดว่าจะดำเนินการได้ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ทางด้านนายแพทย์ธีรเกียรติยังกล่าวต่อว่า หากกระทรวงศึกษาธิการเริ่มพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ จะต้องมีการปรับตำราเรียนใหม่ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น อบรมครูไม่ให้สอนเฉพาะในหนังสือเท่านั้น พัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้สอดคล้องไปกับการพัฒนา รวมถึงประเมินผลการทดสอบที่ต้องเน้นไปในทางคิดวิเคราะห์ อาจจะมีการปรับให้ใช้ข้อสอบแบบข้อเขียนมากขึ้นหากแบบทดสอบจะเป็นแบบเดิมจะทำให้มีการปรับเปลี่ยนทั้งหมดไม่ได้ผลค่ะ ซึ่งครูและสถาบันกวดวิชายังสอนในรูปแบบของการทดสอบลักษณะเดิมทั้งนี้การเข้ามาของมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ไม่ได้เข้ามาเพื่อปรับหลักสูตรทั้งหมด เพียงแต่เข้ามาศึกษาตัวหลักสูตรและแนะนำแต่งเติมส่วนที่กระทรวงศึกษาธิการยังขาดตกอยู่เท่านั้นรวมถึงศึกษาแบบทดสอบทั้งสองวิชาว่าเป็นรูปแบบการสร้างกระบวนการคิดวิเคราะห์ให้เด็กหรือไม่ การเน้นให้เด็กได้ทำการทดสอบแบบเขียนนั้นจะทำให้เด็กได้ฝึกกระบวนการคิดไปในตัว หรือใช้ข้อสอบในแบบที่สสวทกำลังใช้อยู่ คือเป็นข้อสอบที่มีแบบตัวเลือก แต่มีช่องให้เติมเหตุผลว่าผู้สอบทำไมถึงเลือกตอบข้อนั้น ถือเป็นเรื่องที่ดีในการเริ่มต้น เพราะข้อสอบแบบตัวเลือกไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี แต่ว่าต้องใส่การวิเคราะห์เข้าไปด้วยนั่นเองล่ะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวคิดในการที่จะพัฒนาระบบการเรียนการสอนของประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในส่วนของบทการทดสอบที่เกิดขึ้นจากองค์กรเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจแล้วก็การพัฒนาหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า โอ อี ซี ดี ในครั้งนี้
ค่ะ
เน้นไปในเรื่องของวิชาวิทยาศาสตร์ที่ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน แล้วก็เรื่องราวของคณิตศาสตร์ จริงๆแล้วในส่วนของประเทศไทยเรื่องของระบบการศึกษาเล่าเรียนนั้นคงปฏิเสธแล้วก็เถียงไม่ได้เลยว่าแต่เดิมนั้นเรื่องของระบบการศึกษาในเรื่องของการท่องจำ
ค่ะ
เข้าสอบปุ๊บก็วางคืนคุณครูพร้อมกับข้อสอบ เรื่องของการเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วก็อย่างแท้จริงรวมไปถึงเรื่องของการแสดงความคิดเห็นการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นเหตุและเป็นผลเด็กไทยค่อนข้างขาดมากพอสมควรหรือในอีกแง่มุมหนึ่งเราคงจะต้องปรับทัศนคติรวมถึงปรับเรื่องของการเรียนรู้ในส่วนของเด็กปรับทัศนคติของผู้ใหญ่เวลาที่น้องๆหรือว่าเด็กๆเยาวชนอยากจะแสดงความรู้ความคิดเห็นหรือแสดงเหตุและผลในมุมมองของเขาในฐานะผู้ใหญ่อาจจะต้องเปิดใจรับฟังถูกหรือผิดก็ว่าแล้วก็แนะนำกันอีกทีนึงค่ะเพราะว่าถ้าเราไปห้ามในส่วนของความคิดของเขาเวลาที่เขาจะพูดอะไรออกมาจะกลายเป็นว่านั่นคือสิ่งที่ไปกำจัดแล้วก็จำกัดในส่วนของการกล้าคิดกล้าแสดงออกจนกลายเป็นที่มาว่าเด็กไทยพอถึงเวลาจริงๆแล้วไม่ค่อยที่จะกล้าคิดกล้าทำสักเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นี่คือหนึ่งประสบการณ์นะคะที่ที่ได้มีโอกาสไปสัมผัสเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ผู้ใหญ่รวมถึงหลายๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องลองนำเหตุผลต่างๆเหล่านี้ค่ะไปช่วยกันพัฒนาในส่วนของระบบการศึกษาของประเทศไทยเพื่อที่จะทำให้เด็กๆที่ถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญของประเทศชาติจะได้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วก็มีอนาคตที่ดีสำหรับประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะในวันนี้หรือว่าทุกวันนี้ในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครเริ่มที่จะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นกับเรื่องของระบบขนส่งทางรางนั่นก็คือเรื่องของรถไฟฟ้าเริ่มเห็นแล้วว่ามีระบบทางสายสีม่วงสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินบางแห่งนั้นเริ่มสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้งานไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็บางแห่งนั้นกำลังปรับปรุงแล้วก็กำลังก่อสร้างแล้วก็พร้อมที่จะใช้ในอนาคตข้างหน้านั่นคือเป็นที่มาของการร่วมมือกันระหว่างสองหน่วยงานเพื่อที่จะผลิตกำลังคนเตรียมความพร้อมในเรื่องของกำลังคนให้รองรับกับระบบขนส่งทางรางนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเทิดเกียรติลิมปิธีปราการอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในฐานะนายกสมาคมวิศวกรรมระบบขนส่งทางรางไทยหรือวสรทได้เปิดเผยข้อมูลว่าการเตรียมสร้างกำลังคนระดับปฏิบัติการด้านระบบขนส่งทางรางนั้นถือว่าเป็นการรองรับการขยายตัวของการคมนาคมขนส่งทางรางที่มีการคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นและมีความสำคัญรวมถึงมีความจำเป็นอย่างมาก และเพื่อเป็นการส่งเสริมในเรื่องดังกล่าวอย่างจริงจัง ทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ โดยสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นสูง จึงได้ดำเนินการพัฒนาชุดวิชาที่เกี่ยวข้องกับระบบขนส่งทางราง ร่วมกับมหาวิทยาลัยอีก ห้า แห่ง ในโครงการพัฒนาชุดวิชาและนำร่องการสร้างกำลังคนระดับวิศวกรด้านระบบขนส่งทางราง เข้าสู่ตลาดแรงงานจำนวน สิบสอง รายวิชา เพื่อนำไปใช้ในการเรียนการสอนในหลักสูตรอุดมศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างรากฐานความรู้ทางด้านวิศวกรรมขนส่งทางรางในสถาบันการศึกษา และยังเป็นการสร้างกำลังคนระดับวิศวกรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญให้กับประเทศไทย โดยในส่วนของมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี ได้รับผิดชอบดำเนินการพัฒนาในสองรายวิชาคือ วิชาวิศวกรรมระบบรางเบื้องต้น ซึ่งจะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับพื้นฐาน วิวัฒนาการของระบบรางทั้งหมด รวมไปถึงวิชาการซ่อมบำรุงระบบราง ซึ่งจะเกี่ยวกับแนวคิดพื้นฐานของการซ่อมบำรุงหลักการซ่อมและก็การวางแผนการซ่อมทั้งหมด โดยจะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานอย่าง สวทน นับได้ว่าเป็นโอกาสและความท้าทายของวิศวกรไทยเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบราง จากการพัฒนากำลังคนสู่การสร้างความสามารถในภาคอุตสาหกรรม จนเกิดเป็นเครือข่ายความร่วมมือทั้งหน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษาและภาคเอกชน เพื่อที่จะได้เป็นแรงขับเคลื่อน และพัฒนาระบบขนส่งทางรางของประเทศไทยในอนาคตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนั่นเองค่ะจริงๆแล้วเรื่องของระบบขนส่งทางรางในประเทศไทยมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการรับมือเรื่องของกำลังคนมาสักพักแล้วแหละค่ะ
ค่ะ
แต่นับจากนี้เป็นต้นไปเมื่อหลากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเริ่มเข้ามาให้ความสำคัญให้ความสนใจแบบนี้ เชื่อได้ว่าต่อไปกำลังคนในเรื่องของเอ่อระบบขนส่งทางรางน่าจะมีการพัฒนารูปแบบแล้วก็การดำเนินงานอย่างจริงจังมากขึ้น
ค่ะ
ในอนาคตข้างหน้าเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการเดินทางในระบบขนส่งทางรางคือสิ่งสำคัญ และรับรองได้ว่าจะได้รับความนิยมจากประชากรในกรุงเทพมหานคร เพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่จะช่วยแบ่งเบาภาระการจราจรติดขัดบนท้องถนนได้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ เราไปติดตามเรื่องราวต่อไปนะคะ เป็นข่าวประชาสัมพันธ์บ้างค่ะ โดยที่บัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ ได้เชิญชวนคณาจารย์ นักวิชาการและผู้ที่สนใจ เข้าร่วมโครงการประชุมวิชาการนำเสนอผลงานวิจัยในระดับบัณฑิตศึกษาค่ะ งานนี้มีชื่อว่า สองพันสิบห้า Great Research Conference at ดี พี ยู นะคะ เป็นการนำเสนอผลงานวิจัยในกลุ่มวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ กลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลุ่มศึกษาศาสตร์ เพื่อเป็นเวทีเผยแพร่ผลงานวิจัยพร้อมเปิดโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างอาจารย์ นักวิชาการและนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา โดยงานนี้จะได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์วรากร สามโกเศศ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเป็นประธานในโครงการ งานนี้นะคะจัดขึ้นวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมสมภพโหตรกิจ อาคารสำนักอธิการบดี มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ โดยผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะส่งบทความวิจัยเพื่อนำเสนอได้ที่อีเมล grade at d p u at a c t h ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เลยค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือว่าสำรองที่นั่งก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ ต่อ ห้าเจ็ดศูนย์ หรือว่า ห้าแปดสาม ค่ะ
เป็นโครงการการประชุมวิชาการที่น่าสนใจนะคะสำหรับผู้ที่สนใจแล้วก็เกี่ยวข้องในระดับบัณฑิตศึกษา
ค่ะ
ในเรื่องของการนำเสนอผลงานวิจัย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่สำคัญที่จะทำให้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความรู้
ค่ะ
มีการพูดคุยต่างๆ เพื่อนำงานวิจัยต่างๆ เหล่านี้ไปพัฒนาต่อยอดได้อีกมุมหนึ่ง หากว่าใครสนใจนั้นก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ ต่อ ห้าเจ็ดศูนย์ หรือว่า ห้าแปดสาม ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ เพราะว่าช่วงหน้าค่ะ เรื่องราวของ Most World ในวันนี้นะคะ จะมาพูดถึงหนึ่งพลังงานที่เกิดขึ้น ถือว่าเป็นพลังงานเชื้อเพลิงที่เกิดขึ้นจากอากาศที่เป็นของเสีย มันคืออะไร เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะ และเรื่องของการขาดวิตามิน บี หนึ่ง ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับร่างกายของมนุษย์ จะส่งผลเสียได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันในช่วงหน้า ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ